Dual Purpose ไอ้เชี่ยผมรอมานานมากเพื่อที่จะเล่น Golden อวยหัวคอกเนี่ย กูกดแน่นอน เจอกูเดี๋ยวนะ เวลไปหนึ่งที หัวนรกมาแล้ว อันนี้ไม่ได้เล่นนี่ไม่ได้เล่น นี่ เดี๋ยวนะ อาเฟใช่ไหมคุณซูแน่นอน แล้วก็อันนี้ไม่ได้เล่น อันนี้ไม่เกี่ยว ถึงไหนวะ ผม ไอ้นี่ที่ว่าทำห้องทำห้องผมทำกับเพื่อน ตั้งแต่ 4 โมงเช้ามั้งเลิกตี 4แบบเร่งเอาให้ทำให้เสร็จ โคตรเพลีย แล้วเมื่อวานผมก็มานอนล่อไป10 ชั่วโมง ตื่นมาผมก็ไปทาสีต่อ <laughs> ผมไม่ได้หยุดเลย3 วันมันโคตรเหนื่อย แต่ก็ใกล้เสร็จแล้ว อัพทีได้8โกง ต้องโดนสักหมื่นแล้วถึงนอน <laughs> ไม่เป็นไรครับ ชิวๆแค่เอาให้ขึ้นมาร์ทพอผมไม่ได้เอาอะไรเยอะ มาแล้วแชร์แวน แชร์แวนมาแล้ว เกย์ไม่เอา เอาละปะไปเรื่อง เป็นเรื่องบอกเลย เดี๋ยวมันจบ stream โดยไม่ได้เล่นออกไม่ได้ดิวะ ใช่ไหมมันต้องคงคอนเซปต์ ทำมาตั้ง9 วันแล้วอ่ะ เฮ้ย อ๋อ I am carry now ผมก็ว่าทำไมเขาได้ golem ไวจังวะ อาร์คเมนนี่เอง แต่ผมอยากได้ตัว damage มากกว่านะตอนนี้เนี่ยอยากได้ตัว damage ขอไอ้นั่นอะชื่ออะไรนะ เกฟอะหมับเขาให้ไม่มี ไอ้เหี้ยผมไปกดโลทำไมวะผมลืมไอ้เหี้ยมันต้องกดอัพเวลไอ้เหี้ย <laughs> ผมว่าผมควรนอนจริงๆนะ ไปหมดแล้วสมองไอ้เหี้ย เฮ้ยตาจะไหล เสียไป2 บาท หัวจะปวด ใช่ครับพี่เชียร์ Golden Ox คงคอนเซปต์ไงทำมาตั้ง9 วันแล้วอ่ะ โตโร่ damage 1,100ไง <laughs> เรา first pick ด้วยไง เอามานี่แชร์แบน ผมอยากได้ตัวถือกุนซูเก่งๆก่อนน่ะตอนเนี้ย นี่ไง ตัวนี้น่าจะเก่ง ต้องอัพอีกทีหนึ่งป่าวะ ไอ้เชี่ยผมไม่ได้เก็บตังค์เลย <laughs> แม่งโคตรจนเนี่ยเงิน0 บาทไอ้เฮ้ยใช้ตังค์หมดเกลี้ยง Augment Present เล่น Golden ดีไหมก็ได้อยู่ครับ ได้ตังค์ จาวานไฟเตอร์ น่าจะไปเล่นอาเฟแหละ ผมมีกุนซูแล้วอะ แต่บอร์ดผมไม่แข็งเลยว่ะ จนด้วยตอนเนี้ย เงิน0 บาทอะ ใช่ผมต้องกดอัพเวลทุก turn เว้ยเพื่อที่จะใช้ไอ้นี่ให้มันคุ้มอะมันจะได้2 บาทแล้วเราอัพเวลไปด้วยอะเนี่ยถ้าเกิดผมไม่กดมันก็จะไม่คุ้มเปล่าวะ หรือว่าผมเก็บตังค์ไว้ก่อนดีวะผมควรทำไงดีวะไอ้เหี้ยชนะแพ้แบบนี้นั่นน่ะดี นั่นน่ะดี นี่ถ้าผมควรต้องทำไงวะเก็บตังค์ก่อนรู้สึกใช้ดูโอไม่คุ้มเลย <laughs> ต้องกดมันก็ต้องกดอะเอ้าแล้ว โอเค ไอ้เหี้ยกดอัพเวลทำไมวะ ไอ้เหี้ยผมควรจะนอนจริงๆป่ะวะไอ้จะกดอัพเวลกูไปกดโล ไอ้เหี้ย สมองไหลจริงๆว่ะ เชื่อผมสมองไหลจริงๆว่ะทุกคน เก็บ2แต่เวล6เงินไม่ถึง10 บาทยอดไปเลยพี่ ถ้าได้อันนี้มาก่อนก็จะดีนะเอ้ยได้บูบัฟให้อันนี้ก่อนก็จะดีอยู่นะ เฮ้ยได้ตังค์ว่ะ เออได้ตังค์มาฟื้นหน่อยขอบคุณครับ สวยสวยสวย ค่อยฟื้นเงินหน่อยเก็บให้50ก่อนดีกว่าแล้วค่อยใช้อะไม่งั้นแห้งแน่ๆครับ มีตัวอะไรลงตอนนี้ดีมั่งวะไม่มีนะนอกจากจาวานนี่แหละ น่าจะ work สุด red buff ไหม red buff อเฟก็ได้มั้ง วันนี้ผมทำโชจินไปเลยดีกว่าเดี๋ยวรอนี้เป็น blue buff ก็ได้ลืมต้นไม้ มันต้องเก็บตังค์ก่อนเว้ยผมจะโฟกัสต้นไม้ตอนนี้ไม่ได้ไม่งั้นคือผมจนแน่ๆผมไม่มีตังค์แน่ๆถ้าเกิดผมโฟกัสต้นไม้ตอนเนี้ย ผมต้องเก็บไป50 บาทก่อนแล้วค่อยว่ากันนะ ถ้าเป็น augment เพิ่มเงินอันที่2ก็จะดีนะ คนนั้นเล่นแอนนี่ร้องแล้วงม วันนี้แหละได้แก้มือ ไม่ใช่มึงแน่นอนไอ้ที่มันจะคอนเทนต์เกินอันนั้นอะ มานาโฟ ดีอยู่นะ เฮ้ยแต่อันนี้ก็ดีอะ อันนี้ดีกว่า เก็บ2 ดาว เดี๋ยวรอบหน้าเราก็ได้นี่ละ รอบหน้าเราก็ได้ใช้ตังค์แล้วมั้ง แต่ผมต้องกดทีหนึ่งว่ะเพื่อที่จะเอา2 บาท ไม่งั้นมันจะใช้ไม่คุ้มอ่ะอีกทีก็ได้ไอ้เหี้ย ให้มันครบไป30 บาท แต่ต้องพอแล้วนะต้องพอก่อนว่ะเพราะรอบหน้ามันจะไม่ได้ ต้องเก็บ50ก่อนต้องชั่งใจว่ะไอ้เหี้ยไม่งั้นจนแน่แม่จ๋าอ้าวขยับไม่ทันด้วยทำทำไมเนี่ย ดีที่เปิด4ไว้ ไม่งั้นนะจนแน่แม่จ๋า ได้ตังค์โว้ยได้ตังค์โว้ย เก็บซอยยับอ่ะ เฮ้ยได้มา5 บาทเดี๋ยวเนี่ยเอาอย่างเรื่อง หาแอมสักตัวไหมให้อันนี้มันแรงขึ้น หมับ <laughs> อ้าว มันรู้สึกดีอย่างนี้นี่เอง รู้สึกดีอย่างนี้นี่เอง <laughs> แต่ผมใช้20ไม่ได้ผมต้องเก็บ50 บาทก่อนวะ ไม่งั้นผม จน แต่ถ้าเกิดมัน drop มาให้ผมเยอะเดี๋ยวผมอัพไม่ให้ครบเลยดีกว่า ตังค์อะ drop มาดิ โอ้ย40 บาทโอเคโอเคชิวก่อนชิวก่อนชิวก่อน เรื่อยๆเรื่อยๆเก็บก่อนเก็บตังค์ก่อนนี่ผมได้ blue buff แล้วเนาะผมได้ blue buff แล้วเฮ้ยโอ้โห เกินไปหรือเปล่าปาดหน้ากันได้ยังไงรอบนี้ผมใช้ดีกว่าตังค์อะ50แล้ว โอเค ประมาณนี้ลงนี่ดีกว่าเก่งกว่าเยอะช่างมันเถอะไอเนี้ย marksman อะช่างมันเถอะเด็กแว้น ปาดต่อหน้าเลย เนี่ยอันนี้ผมน่าจะได้เสกหมีแน่นอนว่ะ มานาโฟเอ้ยไม่ใช่อัพลิงอะ อัพลิงแล้วก็กุนซูกับบูบับอะไอ้เหี้ยมันต้องเสกหมีแน่นอน ชัวร์ ขอ4 บาทไม่ได้หรอว่าไม่ drop ตังค์เลยอะเพื่อน อ๋อตายแบบนี้ตายทำไมขึ้น8แต้มตอนอัพปกติได้4มันไอ้นี่ครับ Augment Dual Purpose ที่ผมรอมานานมากกว่าจะได้เล่นนี่แหละได้เล่นสักที
Die or something.
โอเค That's kinda good ใช้ครบเลยปะ ไป ไป โคตรดี <laughs> ไม่ใช่มันดีจังวะได้รอบละ8บ้าหรือเปล่านี่กูก็รวยตายดิเกม Augment ลุงใช่ครับอันเนี้ย Dual Purpose เนี่ยที่มันจะกดอัพเวลแล้วมันจะได้สุ่มด้วยอ่ะนั่นแหละ ได้โหลดฟรีอันหนึ่งอ่ะ ก็คืออัพเวลแล้วโหลด้วยประมาณนั้น โอ้ยรวยรวยจัด I'm so rich แต่คนนี้เขาไม่แพ้เลยเหรอวะ TF เนี่ยสาลีไนท์ไทเนียไททันเลือดเต็มร้อยไปแล้วทำไมเสียงผมเสื่อยยังวะ เราก็เอาให้ครบไปเลยละกันครับทุกคน นี่ไงยังเหลือตั้ง40 บาท ไอ้เชี่ยโคตรโกงแตกต้นไม้100อาจจะหรือเปล่า แต่ผมไอ้เชี่ยเกมนี้ econ ต้นเกมผมไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลย streak ต้นเกมผมมันแย่เกิน streak ต้นเกมมันแย่เกินไปไอ้แค่ทีเดียวเอาให้มันขึ้นเลยดีป่าวะ เอามันขึ้นไปเลยโอเค เวกนี่ไม่น่าได้เล่น เลียวน่าอาจจะเป็นแท้งหลักเราหรือเปล่า เซต10เข้า Golden ไหมน่าจะเข้านะครับ Dual Purpose กับ Golden Ox โหดจริงเวโก้3ดาวของแดของดีอันเนี้ย แต่แพ้บ้านนี้ว่าบ้านนี้มันเก่งเกินอ่ะเดี๋ยวนี้ไม่ได้เล่นกับคุณตะวันแล้วเหรอครับเขาไม่อยู่ครับหายไปไหนไม่รู้ถ้ามี Augment Ox ที่ดอกเบี้ย70นะบอกเลยบันเทิง น่าจะบันเทิงกว่านี้ แน่นอน อันนี้ไหม อันนี้แหละ
This way. This way.
อ๋อ
Stand and fight.
อยากได้สายา
We hide no longer.
ไม่มีสายาเหรอ What the hell เอาชิบหายแล้ว โอ้ยเฮ้ยต้อง ลืมไอ้อักเมนแพ้ฟรีปะนี่รอบนี้ลืม ขอ10 บาทสวย สวยงามมาก กดติดตามแล้วครับ2 รอบเอาสัก3ได้ไหมครับ ขอสายาตัวหนึ่งอ่ะ เอ๋ สายากูอยู่ไหนฮัลโหล ขยับนี่ก่อน สายากูอยู่ไหน ไลฟ์ดึกชดเชย2 วันเหรอครับใช่ใช่ครับสวัสดีครับคุณ การตัดสิทธิ์ สวัสดีครับ ชดเชยชดเชย ต้องเก็บตังค์ก่อนวะ drop เงินหน่อยก็ดีนะกูได้ออก18 บาทไม่เอาให้พอ20เลยว่า Strategist Band 6 Cypher ยังไม่ cast <laughs> Call to Chaos ด้วยไอ้อันนี้คนนี้เขาสายคอนเทนต์ปะเนี่ย I am Carry Now กับ Call to Chaos เนี่ย ผมว่าเขาน่าจะคอนเทนต์ Augment item ซีกไม่วางอเฟ เนี่ยครับโดนอเฟมันได้แถวละ2อ่ะ เนี่ยมันได้แถวละ2มาสักที
Ah, yeah, come on.
รอตั้งนาน รอบนี้ผมอยากเก็บ stack ผมใช้แม่งให้ครบดีกว่าวะ โอเคไม่เจออะไรเลย น้ำตาจะไหล ไม่เจออะไรเลย ตังค์หมดอีกแล้ว เฮ้ยทำไมไม่เอาให้ถึง5 บาทวะผมจะได้ขายการเล่นแล้วเป็น10 บาท แซก ถอดอะไรได้บ้างอะถอดกากัดได้ปะ แซกลงไปเล่นต้องเก็บตังค์ก่อนวะ จนเกินตอนนี้ผมไม่มี IE อะ skill แม่งเลยไม่คีเดี๋ยวผมต้องหา IE หรือเปล่าวะต้องเก็บตังค์ก่อนจะหมดตูดแล้วเหลือ10 บาท ขนาดไม่เก็บตังค์50จะไปเวล9ของดีของดี มีหมีช่วยแทงหรือเปล่าไม่ไหววะเพราะลายผมอ่อนเกินหรอวะ เอาโดนหมีตบปะเนี่ย <laughs> โดนหมีตบไปดิ สตีกสวยจัด ผมว่า damage ผมพอแล้วเปล่าวะ เดี๋ยวผมเล่นสายยาอีกอะผมเอาแท้งดีกว่าเนาะอันนี้แหละ ทีมต้องการแท้งรอบนี้ผมอัพเวลได้มั้ง ทีเดียวพอ โอเค ได้เจาะเกาะพอดีเลยสวยจัด <coughs> เวียโก้ ตัวหนึ่งได้หรือเปล่าไม่ออกไอ้เหี้ยเอาอะไรลงดีวะคาเรนนะ เอ้ามึงไม่ขยับอะเกมไอ้เหี้ยมึงเด้งกลับไปเฉยเลยไอ้เวน อาเฟไม่ค่อยแรงเลยอะ แต่มีเจาะเกาะแล้วมั้งน่าจะดีขึ้น เฮ้ยว่าไม่ได้นะอัพ damage เกือบพันเหมือนกันนะเฟ ว่าไม่ได้ แต่ก่อนอื่นเลยขอเวียโก้ตัวหนึ่งเนี่ยตอนนี้ ขอเวียโก้ตัวหนึ่งอะ นี่ดีกว่าโฮโกะดีกว่า การเล่นช่างมันแล้วกันปล่อยมันไปตามทางเถอะ แซกเหรอ เฮ้ยเวโก้กูอะฮัลโหล แค่นั้นแหละ มีแทงหน่อยมีแทงหน่อย <laughs> มีแทงให้วะ เอ้า ไอ้แค่ตัวกูเวนเดี๋ยวผมต้องลงออกก่อนเนาะ6สักที กว่าจะ6เก็บตังค์ก่อนเนี่ยตอนเนี้ยขอร้องเลยพี่อยู่ภาคไหนอยู่เพชรบุรีมันอยู่ภาคไหนวะภาคกลางป่ะ มันอยู่ข้างใต้ลาดลีอ่ะ บนประจวบอ่ะมันภาคไหนวะ <laughs> ผมก็ไม่รู้ว่ะภาคกลางแหละมั้ง เปิด6สักที damage ค่อยมีขึ้นมาหน่อย นี่ไงโดนไปดิ ภาคกลางอ่ะโอเคมันกลางตอนล่างปะกลางตอนล่างใต้ตอนบนอ่ะเห็นเขาพูดกันนะเด็กๆตอนเด็กๆผมเคยได้ยินอยู่ประจวบใต้นั่นแหละเพชรบุรีมันก็คือกลางตอนล่างใต้ตอนบนแล้วเนาะไม่มีอะไรน่าเล่นเลยวะผมขาดเจาะเวทวะมีเวโก้แล้วอะแต่ว่า ตัวหยิบมาก็ได้ช่างมันเถอะ ตกใจฝนตกเพราะตกใจฝนตกเพราะการนี่อยู่คนละที่เลยประจวบใต้ประจวบใต้นะครับ ประจวบใต้ดิ อยากเปิดอนิมาเหมือนกันนะเนี่ย ต้องเวล10ป่ะออโรล่า แต่เวล10ผมลงแซกได้แวลูกว่าหรือเปล่า บ้านนี้เลนก้าวาร์ปว่ะไอบอลนี่ว่ะ เฮ้ย ไอ้เชี่ยเกียนกูละ เลนก้าเชี่ยนี่เกียนกูละ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ย
Really hurt my feelings.
เออใช่เวล10ลงออร่าแซกเอาไว้สลับใช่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  มาแล้ว
This is field research.
ไอ้เชี่ยบอลเกียนกูละไอ้เวน เกียนกูละมึงเกียนกูละ ยูมิได้แอม มันต้องเวล10ต้องออโรร่าแหละมั้งแล้วก็เอาแซกไว้เล่น ฟิกเกอร์โยก <laughs> เข้ามาล้วงเฉยเลย late game ผมว่ามันต้องเวียโก้2ดาวอะ ถ้าผมเวล10ได้นะ ซึ่งผมน่าจะได้แน่นอนเลือดผมเยอะมาก สยาเป็นแค่ trade bot อะขายแม่งเลย ไปครับเวล10กันดีกว่า ไป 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 เวล10พอดีเป๊ะ ออร่ามาด้วย
Field research.
เป็นเรื่อง57เวล10เป็นเรื่องแล้วดิ เดี๋ยวค่อยโลก็ได้ เดี๋ยวค่อยโลก็ได้ครับ เป็นเรื่องได้แซกมาเล่นด้วย โดนอย่างเงี้ย5 บาท 3 ดาวต้องมาถ้า ไอบอลอยู่อ่ะถ้าไอบอลอยู่อาจจะมีภาพอยู่นะ เพราะมันไม่น่ากีฟไม่น่ากีฟเราแน่นอนแต่ถ้าเป็นคนอื่นนะไม่แน่อาจจะยาก แต่ถ้าเป็นไอบอลอยู่น่าจะได้เล่น รอบนี้มึงไม่ไหวกูหรอกเพื่อนไอ้เหี้ย
Call me Cupid.
โดนกูดินี่ รอบนี้กูเวล10ว่ะโทษทีเพื่อน จะตายกันแล้วอ่ะไอ้อดเล่นแน่เลยบอลมึงไหวบอลคนอื่นปะวะบอลมึงอยู่รอดหน่อยดิ เดี๋ยวกูจะ nerf board เพื่อน อยู่ให้รอดหน่อยดิเพื่อน แม่งยืนเรียงกันเป็นบอยแบนด์เลยดูดิ แม่งยืนเรียงกันเป็นบอยแบนด์เลย สองแถวหน้ากระดาน ไม่ไงโดนไปดิ บอลรอดดิเพื่อนรอดดิบอลรอดหน่อยบอลรอดไหมบอลเอ้ยบอลรอดปะ เอ้ย สวยเพื่อน
My
อย่า nerf กูเอ้ยอย่ากรีฟกูนะเดี๋ยวกูจะทำให้คนดู entertain ละ อย่ากรีฟกูแล้วกันเดี๋ยวกูจะ nerf บอร์ดละ น่าจะได้ประมาณ1 2 2ชีวิตน่าจะได้ปะวะ น่าจะได้อยู่มั้ง โอเค nerf 2ตัวนี้ออกน่าจะพอแล้ว โคโบโกะนะบอล
This is field research. My world
โคโบโกะนะโคโบโกะนะ
See between. That really hurt.
ได้กี่ชีวิตวะเนี่ย ได้อีก2ชีวิตอะ ได้อีกชีวิตเดียวอะ โกโบโกะบอล มึงช่วยตัดตัว5 บาทไปด้วยนะ ยังไม่ลงหรอครับถ้าเกิดมาร์ก็ลงแล้วถ้าเกิดได้ตาที่หนึ่งตานี้ก็น่าจะลงนะ
Let's get this over with.
ไอ้เหี้ยไปไหนวะโคโบโกะ ถ้ารอบหน้าไม่ฮิตนี่ตายแล้วเนี่ย เอ้ยชีวิตสุดท้ายแล้วว่าจะมาปะวะ ไม่ได้ใส่เทมด้วย <laughs> ตายพอดี โคโมโกะเท่ากับ <laughs> มันเป็นอย่างนี้แหละ มันเลือกไม่ได้หรอครับ เกมมันกวนส้นตีน เกมมันกวนส้นตีน ใครที่อยากจะเติมเกม ผมก็ขอแนะนำร้านเติมเกม Over Top Up ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้เล่นมือถือหรือ PC Over Top Up ก็สามารถเติมให้คุณได้ มั่นใจได้เลย เพราะมีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คน จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะครับ เปิดมานานกว่า 5 ปีรีวิวแน่น ๆ แน่นอน ใครที่สนใจสามารถกดได้ที่ลิงก์ใต้ description ผมได้เลยนะครับ เติมด้วยตัวเองก็ง่าย หรือจะเติมกับแอดมินก็ได้เหมือนกัน เติมเกมให้คุ้มต้องเติมที่ Over Top Up รับรองไม่มีผิดหวังแน่นอน